โอ้ย เป็นไงอีหล่า
โอ้ ข่อยละเหี้ยแตกวันที่นี่
โอ้ยใหญ่กว่าเก่าเลยบัดนี้
ใหญ่กว่าเก่าซั่นบ่ โอ้ยอ้ายข่อยละร้อนแหม
ฮ้อนสิเฮ็ดจั่งใดบ่อนห้องแอร์เนาะ หึ
ปลาบ่
ฮ้อนก็คันซั้นก็ ลงไปอาบน้ำติล่ะ
ข่อยลงไปอาบน้ำเด้อ
พู้นๆๆไปลงท่าพู้น
เจ้าเบิ่งคนให้ข่อยแหน่เด้อล่ะเทื่อสิข่อยเหี่ย
เออ โอ้ย แจ้แม่นกองไว้นี่โตนโลดนะ เออนี่ล่ะพี่อ้ายลงประจำหม้องนี้
น้ำเป็นตาเย็นเนาะพี่อ้าย โอ้ยข่อยย้านข่อยมื่น
บ่มื่นดอก
นั่น
โอ้ย
มื่นบ่
ถอดเกิบถอดเกิบอีหล่า เอาไว้เทิงๆพี่ มันบ่มีหยังดอกในหั้น
เจ้าสิอาบนำข่อยซั่นบ่เจ้าคือมา
บ่สิมานั่งเบิ่ง
มาเบิ่งอิหยังคนอาบน้ำ
อาบโลด เอา หามันเลิกหามันเป็นวินเป็นเวียนสิเอาบ่ทัน เย็นบ่
เย็นอยู่พี่อ้าย
เออนี่ล่ะ ธรรมชาติบ้านเราก็อาบจั่งซี้ล่ะ มีโอกาสสิพาไปอาบรีสอร์ทดอก
โอ้ย ข้อยเห็นแต่เจ้าเว้าเจ้าบ่พาข้อยไปจักเทื่อไปแต่คอกไก่
สิไปถูให้คักๆดอก อาบพร้อมกันโลด
มันสิแล่นเข้าขาข้อยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอิหยังสิมาแล่นเข้า บ่มีดอก ลงโลด
ลงเลยบ่เอ้ย
ลอยพู้น ลอยไปลอยมาโลด
ข้อยคือผู้ย้านมันเข้าแท้
โอ้ย เขาสิดึงออกให้ดอก <laughs> พู้นจับหลักพู้น
พี่อ้ายเจ้าบ่ลงอันนี้นำข่อยบ่มาอาบนำข่อยบ่
เอออาบโลด
โอ๊ยโอ๊ยข่อยคือย้านแท้ เอ้า
ลงไปอีก
บ่ลงมาซั่นบ่
ลงอยู่ลงไปก่อนพี่อ้าย พี่อ้ายไปแก้ส่งก่อน
อันมื้อนั้นกางเกงในข่อยไปใส่ที่เจ้าถอดออกให้ข่อยนั่นแหม
อ้าว
ข่อยหากางเกงในบ่เห็น
มันบ่เสียดอก
มันอยู่ไสซั่นเด้
พี่อ้ายใส่อยู่นี่ละ
เอ้าเจ้าของข่อยไปใส่เฮ็ดหยัง
เอา พอได้ถือกินก็เอาเลย <laughs> มันย่ำกินหอดอีหลา พี่อ้ายก็เบิ่งอันนี้ล่ะ ให้มันอยู่น้ำตลอดเวลานะแม่กินก็ได้ ห่วยอยากเลยเนาะหอยเนาะ ปาด หอยมีตัวหน่วยไง
จูบเบิ่งจักคำสิ
เดี๋ยวพี่อ้ายสิจูบดอกหอยนั่นนะ
อ้าย เจ้าอยากจูบหอยบ่
ห่วย มันก็อยากจูบแหละเนาะ
คันอยากจูบก็ลงมาทางพี่
บ่ ห่วยอยู่ได้แล้วกูอยู่บ่ได้แล้ว
ลงมา ข้อยสิให้จูบหอย
อยู่อะ อู้น้องเมียแบบนี้ไปสิอยู่ได้กูอยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
พี่อ้าย เจ้ามักหอยน้อยหรือหอยใหญ่
โอ้ย ก็หอยใหญ่ นั่นแหละนะ
โอ้ฝ่าลงมานี่มีทั้งหอยน้อยหอยใหญ่นี่
เปเอ็ดเลดพุ่นแหละเนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
แม่นบ่ ดำบ่
บ่แล้วดำอยู่ ดำอยู่
ดำอยู่บ่
ใหญ่แฮงเลยนี่
กินกินกินบลินตินติด ติดบดิติดติด เย็นบ่ละ
เย็นอยู่
โอ้ย
ฝ่าลงมาละเปียง
มาถือใจแท้เนาะ
มาเบิ่งหอยใหญ่นี่
มาถือใจแท้เนาะ ใช่
นี่
ขอจูบ
เจ้าอยากจูบบ่ซั่นหอย
เฮ้ยก็อยากจูบแล้วเนาะ
ใหญ่ได้ส่ำนี้เด้
แต่ว่าบ่แม่นหอยนี่มันบ่แม่นหอยจูบอันนี้
หอยหยังซั่น
อยากจูบหอยนางรม
โอ้ย
โอ้ยนี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย โอ้ยเน่าซ้ำ อีหล่าเฮ็ดหยัง
ข้อยสิอันเฮ็ดให้มันเป็นปุ้งๆอะแหมพี่อัน
โอ้สิขี่อีโป่ง
เฮ็ดจั่งใด มันต้องเฮ็ดจั่งใด
เอาหยุ่มเขาสิมันกักอู้ให้พี่อ้ายขี่นำมาเด้อ
ข้อยอยู่บ่เป็นน่ะ
เออ นี่แหละนี่ละ
<laughs>
อู้อู้อู้
ตะกี้ข่อยคือเฮ็ดเป็นอยู่ซั่นดอก เอาเจ้าลงไปว่าไปจูบหอยบ่ไปเบิ่งหอยบ่
จูบ เอ้ยพี่อ้ายสิมุดแล้วเด้อบัดนี้ เอาด่ากูฟู จูบบ่ได้ล้นดอกมันฟู
เอาลงไปจูบไหมเบิ่ง <laughs> เนี่ย น้ำเต็มหน้าคอยเอาเลย เฮ้ย ลงไปจูบแม่ หอยก็ได้
จูบ จูบบ่ถึก จักมันอยู่ซอยเอาได้
พี่อ้าย รอบนี้บ่ อยู่นั่นว่ามันปิ่งเขาอีกแล้วบ่รอบนี้
ห่วยสร้างว่าแท้
ห่วยสิบ่ได้เอาออกให้ข่อยอีกวะ
ใส่เบิ่ง
ไปมุดลงไปเบิ่งดู
กูหายใจยาวๆก่อน เดี๋ยวคนนี้เด้อ บ่แน่ใจว่า เป็น
เอา
แหลว
อีหยังแล้ว
จักเดี๋ยว เบิ่งอีกก่อน
เจ้ากับพูดโดนๆให้เพียง
อีละ
แม่นบ่
มันปิง
อีหยัง
มันเป็นปิง
มันแม่นอีหยังซั่นน่ะ
ในบักแต่มึง <laughs>